สวัสดีค่ะ วันนี้เราสั่งซื้อค้อนของ Naturehike เราจะมาเปิดกล่องดูกันนะ นี่เขาแพ็คมาดีมากเห็นไหม แบบ bubble ใส่มาไม่ต้องกลัวเปลือง คงต้องฉีกแล้วแหละ ถือร้านนี้จริงๆ ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง ดึงเลย ดูการห่อพี่เขา นี่ให้ทายอันไหนเป็นอะไร
อืม อันนี้คืออะไรเอ่ย
ค้อน ค้อนของ Naturehike ที่คุณอยากได้ ร้านนี้เขาแพ็คมาดีมาก
ระวังนะ
หนัก น้ำหนักดีมากอ่ะ
อืม
หมุนนะ
อืม จะเป็นหัว ทองเหลืองเนาะ มันจะ นุ่มกว่าเหล็ก มันจะไม่ดัง มันจะแบบว่าดีอ่ะ มีที่เกี่ยว
อันนี้ก็จะมีที่เกี่ยวด้วยนะ
อืม
เห็นปะ แล้วส่วนเส้นตรงเนี้ยเขาเอาไว้ทำอะไร
อืม
เอาไว้คล้องมือ นี่ แต่เราตีมันก็
อ๋อ
เอ๊ะ ไม่หลุดไปโดนหัวคนอื่น
อืม <laughs> หัวใคร
หัวคุณอะ
เฮ้ย อืม
ไหนลองตีหัวสิ
น้ำหนักเป็นไงน้ำหนักเป็นไง
หนัก
หนักเหรอ
ลองจับดูไหมล่ะ
ตีง่ายลงเลย
ก็
บางทีมันเบามันตีไม่ลงนะ
ใช่ ถ้ามันเบาอ่ะ มันต้องออกแรงเยอะไง ถ้าอันเนี้ยก็
อืม
ปึ๊บ เนี่ย คือหัวมันหนักใช่ไหมเราก็ตี
อ๋อ ถ้าทิ้งน้ำหนักลงไปก็โอเคแล้ว
แล้วก็ออกน้ำหนักนิดนึง แล้วก็มันก็แบบ
เออ
ไม่ต้องออกแรงเยอะอ่ะ
โอเค
คิดว่านะเดี๋ยว
ยังไงก็เดี๋ยวเราไปตีแล้วก็เนาะ
ไปลองใช้งานจริง เราจะมาบอกเพื่อนๆว่าเป็นไงบ้าง
มารีวิวอีกทีหนึ่ง อืม โอเค
พวกเราช่อง CampingTime ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ